แล้วหลังเฟสนี่คือว่าไง
ไปไหน
เดี๋ยวพี่พาไปสวนหนองปูน
และหลังเฟส
จบไม่ได้แล้วโอ้โห
ไม่ได้หรอ
หลังเฟสยังไงครับ
หลังเฟสแบบ
ไม่พอเหรอ
พร้อมใส่สูทเทาเลย
ลองลองไปดู
จบ
ไม่มาอยู่
ซื้อเรื่องซื้อเรื่อง
พี่เผือกป่ะเปิดคาเมลอนหวาจริงวะ
เฮ้ยใจเย็นเฮ้ย
ไม่ใช่เหรอ
เออก็
เอา
ว้าว
คุณเจมส์สวัสดีครับพี่เจมส์
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่เจมส์เมื่อกี้พี่เจมส์เห็นเขาจวดกันเปล่า
โอ้โห
ใครใครชนใคร
บ๊อบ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 เลยเมื่อกี้
เราไม่แจมอ่ะเราไม่แจมอ่ะ
แก๊งแก๊ส
โอ้โหแจมก็แตกอะผมว่า
กลัวทำไม
โอ้โห
เอาเอา
โอ้ยศูนย์ศูนย์ปลาดุกตัวดิปลาดุกปลาทูตัวนึงเร็ว
ทำไมพี่
ตลาดสด
ธรรมดาสวัสดีครับลุงมักกะเหว่าเหล่าซู
สวัสดีครับคุณตำรวจสวัสดีครับ
สวัสดีคนสวยทำไมหรอ
พี่ดีไป
เจเจ
ว่าไงครับน้องชาย
กาเทอร์
ผมมีปัญหา
กาเทอร์
ปัญหาอะไรอ่ะ
น้ำทะเล
เมื่อกี้
อันนั้นอันนั้นเป็นเสื้อแกงเขาป่ะครับ
เจโบ
เนี่ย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 แก๊งเนี้ย
ความมานี่ไปนี่มานี่
ไม่รู้อ่ะ
ไหน
เมื่อกี้ผมได้ยินคำสุดท้ายอ่ะแล้วเมื่อกี้ผมไม่จบแล้วครับ
เดี๋ยว เดี๋ยวอะไรก็ไม่รู้ใครเปิดอะใครงงหมดละ
นี่เสื้อเขียวเปิดครับผมเห็นอยู่
อ๋อ
เออเมื่อกี้แล้วถ้าผมไม่จบล่ะครับแล้วก็มับเลย
มับยังไง
เนี่ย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 คนเนี้ยคนเนี้ย
เสื้อเขียวนี่แก๊งอะไรอ่ะ
มับ
มับเขาให้อะ
เฮ้ยรถนี้มันมันแต่งล้อแนวฝัดได้ด้วยเหรออุ้ยโคตรเท่อะ
แล้วตีใหญ่เลวิสก็วิ่ง วิ่งหนีใช่ไหม
ดีใหญ่เลวิสมันอยู่อะไร
ใช่ไหมลุงกาเหว่า
ใช่ครับโอ้แล้วเฮียโจกกับอาสองจะฟังกันนี่กูเลี้ยงเศร้า
เราฟังเนี่ยเราฟังเนี่ย
ไปฟังอะไรเยอะเสียโอ้แม่งเศร้าจริง
เฮ้ย
อะไรวะ
ลุงลุงกระเหว่าเป็นคนบ้านเดียวกับพี่โจ๊กเหรอ
ใช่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 ครับโอ้แม่งเศร้าจริงวันนี้ผมแม่งอยากระบายแม่งเลยมากเลยว่ะ
ทำไมอ่ะ
อ๋อผมเศร้าเกี่ยวกับอันนี้นะครับคือ
ผมจบ
ทั้งทั้งหมดที่มีให้เฮียหมดแล้วอ่ะผมบอกตรงเลย
ลุงลุง
กูเห็นมึงวิ่งจีบสาวทั่วประเทศเลยนะมักกะเหว่า
เอา
แล้ว
ก็ผมโทรหาเสียเสียก็ไม่รับ
แล้วหลัง
ไม่รับเราเสีย
แล้วหลังเฟสนี่คือว่าไง
ไปไหน
เดี๋ยวพี่พาไปสวนหนองปูน
แล้วหลังเฟสว่าไง
จบ ไม่ได้แล้วโอ้โห
ไม่ได้หรอ
หลังเฟสยังไงครับ
หลังเฟสแบบ
ไม่พอเหรอ
พร้อมใส่สูทเทาเลยยัง
ลองไปดู
จบ
เย้
กึมกึม
เย้เย้เจมคาเมลูนว่ะคาเมลอนคาเมลอน
เป็นไงคือแบบคือมันอาจจะแบบไม่เลิศหรูมากเท่าไหร่นะเสื้อเทาอ่ะแต่แบบ
โอ้โห
แต่อยู่แล้ว
โคตรเท่เลยนะครับเนี่ยผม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 ก็อยากฟังจากเสียงพี่ๆผมเนี่ยถ้าเกิดว่าผมเข้าไปแล้วพี่โจ๊กเนี่ยพี่สองก็จะแบบพาผมไปทำงานทำงานหรือเปล่า
ขอโทษครับไม่ได้ตั้งใจ
เอาจริงสำหรับเราอ่ะไม่ต้องกลัวนะเวลาแบบถ้าแบบไม่ว่างจริง
ผมกลัวมาผมเหงาผมอยู่คนเดียว
ถ้าไม่ว่างถ้าไม่ว่างจริงบอก
โห
บอกแบบบอกบอกบอกแบบเขาเรียกไงอ่ะ
ไม่ได้
ยกเว้นให้แบบคนหนึ่งเลยแบบถ้าวันไหนติดงานติดอะไรบอกไม่ต้องส่ง
ผมผมว่ามันเกินเกินไปครับผม
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวอันนี้มันแบบบางทีน้องๆติดงานผมก็อนุโลม
ละเว้นเหรอครับ
ใช่แต่ขอให้แจ้งก่อน
ครับผมโอ้โหผมผมจะตั้งใจเลยครับ
แล้วก็ไอเห็นว่าล่ะไอไอที่ส่งก็แบบส่งจิ๊บจ้อยมากเลย
คุยอะไรกันเนาะเนี่ยสองคนเนี่ย
สนิมเหรอ
คุยอะไรกัน
โอ้สวัสดีอุ้ยทำไมทรงผมเปลี่ยนไปอ่ะ
รู้นะฉันรู้นะ
ไฟมันดับมา
คิดอะไรอยู่
อะไรอ่ะ
ตา
เนี่ยเนี่ยกำลังจะได้มาเนี่ย
ตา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 
มันก็บอกไม่ตอบแชทกู
เอา
กระบอกไม่ตอบแชทหนีหมอ
คุณสนุกคุณสนุกป่ะครับสนุกสุดเหวี่ยงป่ะ
ชาม
เอ้ยสนุกสุดๆเอาคุณชามเหรอ
ดูนี่ไอ้ชามดูนี่
รถรถผม
ไม่ไม่ผมไม่ได้ไปไหนเลยคุณสนิมผมอยู่นี่ตลอดเลย
เนี่ยมึงเนี่ยมึงมึงกับไอ้โจ๊กเนี่ยคือแบบไหนมึงแบบ confirm หรือว่าถ้าเขาเข้ามาแล้วแบบมึงจะไม่ปล่อยเขาเหงา
โอ้ผมเห็นเฮียโจ๊กเฮียสองนี่ซึมมาเลยอ่ะผมปกติผมมากับ
อะไรนะครับ
ผมเริ่มรู้จักได้เพราะว่าเฮียสองกับคุณโจ๊กไงครับผมมาครั้งแรกผมก็เจอแบบเนี้ยคือผมคิดแบบอุ้ยพี่พี่สองคนนี้คือแบบแม่งทำให้ผมมีชีวิตอยู่ถึงทุกวันนี้อ่ะ
พี่เจมส์เลิกจบปูนแล้วเหรอฮะ
คือผมอยู่แล้วแบบโอ้สนุกอ่ะ
ตำรวจหมด
หนูขอยืมรถไปซ่อมไฟหน่อยได้ไหมฮะ
รีบมานะคือพี่จะใช้เอาไปไก่ตูน
อ๋อ
หรือว่าคันอื่นได้ไหม
ถ้าถ้าใช้ถ้าใช้ไม่เป็นไรฮะซูนไปไหนอะ
กินโจ๊ก
นั่นแหละครับก็อย่างที่ผมบอกไปคือทุกวันนี้แบบผมอะอย่างที่ผมอย่างสมมติผมเข้ามาผมจะโทรหาคนแรกเลยผมจะโทรหาสองกับคุณโจ๊กนี่คือคนแรกเลย
โอ้ย
คือแบบ
นอนโรงพยาบาลเพื่ออะไร
ในชีวิตเลย
อะไรอะไรขัดล้อเมื่อกี้
กูนอนโรงพยาบาลเพื่ออะไรเอ้าไม่ใช่
จริงอ่ะอาสองจริงครับคุณเจมส์ที่ผมพูดจริงเลยสาระเลย
พี่สองพี่สองมานี่หน่อยพี่
ก็อย่างที่บอกเลย
เข้า
พี่สองเดี๋ยวจะให้พี่
ตำรวจตำรวจเหมือนเพื่อนนะ
เดี๋ยวกูจับตำรวจใส่ท่ากบดานสักหน่อยวะ
อะไร
ใส่ท่ากบดาน
เคยโดนท่ากบดานไหม
เคยโดนถล่มนครปฐมหรือเปล่า
แล้วเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวคุณตำรวจ
ก็ไม่ได้กลัว
แล้วเดี๋ยวคุณตำรวจก็จะบอกว่าอยากให้ยึดบ่อนไก่หรือเปล่าอะไรอย่างงี้ไหม
เดี๋ยวส่งโลให้ขอแบบสามชั่วโมงถึงได้ไหม
เอาเอาจริงๆนครปฐมรังสิตก็ไม่ไกลนะ
มาล้อหมุนเลย
ทะลุว่ะทะลุว่ะ
ขอล้อหมุน
มาจริงไม่เอานะ
ล้อหมุนเลย
มาจริงนี่ผมสะดุ้งเลยนะมาจริงอ่ะไปกันจริงอ่ะถ่ายรูปเป็นดูเรื่อย
ๆอ้าว
อยากเห็นอะไรแบบแบบว่าโทรส่งโทรศัพท์โอซงโอซีถ่ายรูปด้วยกันอะไรอย่างงี้ตลอดสวยๆอะไรเงี้ยพากินของกินข้าว
ไอ้ที่มึงมาหากูหน่อย
ทำไมต้องกินข้าวด้วยอ่ะว่าไงไม่ยุ่ง
พักชาย
เขาชวนไปนครปฐมแล้วเนี่ย
กินอย่างอื่นได้ไหมผมไม่กิน
แป๊บนึงเด้อเดี๋ยวเขามา ว่าไง
นั่นแหละครับเสียผมก็มีประมาณนี้ครับทุกวันนี้เข้ามาหลักๆเสีย
ตอนตอนนี้ตีไป
ผมอยู่กับ
ตีไปกี่ชุดแล้ว
ตอนนี้ผมมีสามสิบเอ็ดเหรียญอยู่เลยครับ
เราจะเป็นเหรียญเนี่ย
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
ของมีแบบเก้านางไหม
ฮะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ย
ผมต้องไปดูที่กุญแจแดงอะผมไม่มั่นใจว่าของผมเหลืออะไรบ้างอะครับ
ไปถามไปนู่นไปคุยตรงนู้นนะไม่รู้ว่าอยู่หรือเปล่าไปเดินไปไม่อยากเสียเวลาเสียเวลาชีวิต
ตีไปก็แตกตีไปก็แตก
ไปเฮ้ยมันอยู่กับเมียมันอยู่กับเมียปล่อยมัน
คือมันติดไม่ติดอะมันเอาจริงนะมันมัน วัดเหรียญอยู่แล้วจริงๆคนตีมัน
ครับมันอยู่ที่ความขยันตีใช่ไหมครับ
ใช่ไม้
เพราะไงสุดท้ายก็แลกได้
ไม้มันเหมือนแบบว่า
ว่า ไง
ลุ้นเฉย
ว่าไง
ครับผมเฮ้ยผมถามอีกนึงไม้พูนี่ต้องเป็น ต้องเป็น ไม้เบสก่อนไหมครับ หรือว่าไม่จะเป็น
ๆเบสหรือก๊อฟสองอย่าง
โอ้ครับผม แต่ว่าสนับนี่คืออัพได้เลยปากสนามก็ต้องรอมีดอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ชอบชอบเล่นอาวุธอะไรอ่ะ
ไม่รู้ว่าส่วนตัวผม ผมอาจจะ ผมอาจจะชอบเล่นสนับอะครับ แต่ว่าอย่างพี่พี่พี่โจ๊กกับพี่โจ๊กเขาบอกผมว่าสนับมันทำอะไรไม่ได้เพราะว่ามันมี painkiller
ถูก
มันมันซุนจริงได้มันซุน แต่ว่ามัน
ก็ตัดได้นิด
มันไม่ค่อยเห็นผลนะใช่ครับ
ไม้พูเนี่ยก๊อต
นั่นเลย
แต่ไม้พูต้องยอมรับตรงนี้ว่า ถ้าหายคือหายเลยนะ
พูด
นั่นเลยครับโอ้โหอุตส่าห์ตีไม่เบสได้
มาก
ใช่แล้วหายหายเลย
แล้วคือต้องเริ่มตีใหม่อีกทีใช่ไหมครับ
เจ็ดลูกกูยังไม่เกมสักลูกเลย
พูดไม่หยุด
ใช่
เออ
นั่นแหละ
ใช่คือแบบตำรวจชุดมึงอ่ะมึง
ก็เรียกว่าผมไม่ควรตีดิครับไม้พู
จีจี้ แล้วก็มายุงอ่ะจับกูไม่ได้สักคนเลย
เอาจริงอะอาวุธอะเวลาเล่นอะถ้าหายอะจะบอกไว้ให้เลยว่า
ไม่ไป
แกงช่วยตีอยู่แล้ว ถ้าเล่นหายนะ
อืม
ไม่ใช่นอนหลับหาย
ครับผม
เออแบะบรรจงอะไอ้เหี้ยนอนหลับหาย ทำงานแล้วก็แบบไม่ยอมแกะอาวุธแล้วก็หลับอย่างนั้นอะ
แล้วก็ทิ้งไว้แล้วก็เออไปเลยเองไปเลยใช่ไหมครับ
ใช่
โทษครับ เปิดไซเรนมาแล้วเหรอ
แม่ง
ไม่เห็นเหรอ
ไม่เอาทรงกูเลยไอ้สัตว์
ครับผม
เปิดไซเรนมาแล้ว
แต่จริงๆอยากก็ถามว่าอยากให้อยู่ไหมอยากให้อยู่
ไม่เป็นเด็กแล้วน่ะ
ก็ จะได้แบบ ตัวฮาเลย
ตัวหา
มึงรวยยังกูถามหน่อยเพื่อน
ไอ้นี่เธอมองคนอื่นเป็นคนตลกเหรอฮะ
ไม่
เออ
น้อยไปแบบสีสันให้แกงได้
อีอ่ะ
อืมสีสันเดี๋ยวสันเข้าหน้า
อ๋อขอ
เออทำอะไรก็ยอม
เย่เพื่อเธอนะเพื่อเธอ
ดูครับดูครับ อืมเนาะ ง่าย
เพื่อเธอเพื่อเธอ
กูทวงให้เป่า กูขอซื้อต่อ แต่กูทวงได้
ล่าสุดก่อน
เออโรคจิตใช่ไหมอืม
อ๋อ
เขาบอกให้เธอเลิกกามได้แล้ว
อิจฉาคนมีโคงคนมีคู่อะไรเงี้ย
ไม่มีคู่ครับเป็น
เอาเบอร์มิ้นมาหน่อยดิเอาเบอร์มิ้นมาหน่อยดิกูต้องไปตามเองเหรอ
ทิ้งละขว้าง
จริงรถไอ้เหี้ยแม่ง
อ่ารอบรอบเฟสสามมันจบเมื่อไหร่ครับ
กูคิดว่าแบบไอ้ที่สองทำอ่ะ
ไปเอาเลยสอง
ที่เดือนไม่รู้จบเปล่า
ไม่เอาเบอร์มาสิ
ครับผม
ก็มีเวลาอยู่นะ
แป๊บนึง
ครับ
เวลาเยอะอยู่อ่ะ
เหี้ยเพื่อนกู
คือหนูอยากไปขอเอาคืนเว้ยแต่คือแบบหนูไม่อยากคุยแล้ว
ไม่เป็นไรกูพูดเองกูจะไม่ถนอมใจอะไรทั้งนั้นนะกูให้เวลามานานละไอ้สองโทร
เก้าเจ็ดห้าเจ็ดสี่
ครับ
เลยนะ
คือแค่ไออาวุธอะทันไม่ทัน
เข้ามาโชว์ทะเบียนอะไร
ช่วยพอช่วยได้อยู่เข้าใจปะอย่างแรกหนึ่งมีใจก่อน
มันเป็นคามาโชที่
ไม่ผมกลัวอยู่ผมกลัวอยู่อย่างนึง
แล้วกูเห็นหน้ามึงเลือดออกหลายรอบแล้วเจมส์
เออไม่เป็นไร
ผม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 กลัวอยู่อย่างหนึ่งตรงที่ว่าเอ้าเฮียนี่มึงมึงทำคนอื่นเขาทำกันแต่มึงไม่ทำอะไรเงี้ยครับ
สองนะครับ
เชื่อดิ
พอดี
คาเมรอนคาเมรอนไม่ได้เป็นอย่างนั้น
ผมซื้อน่ะผมสืบไปมาว่า
ครับ
ใช่เข้ามาคือแค่อย่างที่บอกมีใจพอ
ที่ผมฝากไว้อะ
มีใจด้วย
ได้เดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้คือสำหรับเอาเบานะ
ครับผม
อ่ามีใจแต่ก็ไม่ใช่ว่าจะพิเศษกว่าคนอื่นอะไรเยอะแยะหรอก
ที่มึงจะต้อง
เราก็ต้องทำแต่ว่าแค่วันไหนไม่ว่างทำนี่
มึงจะเปิดลำโพงให้กูได้ยินไหมวะเนี่ยไอ้ขี้อ่ะ
ก็แค่บอก
เสียลม
ครับผม
ไม่อยู่สองวันไม่อยู่สามวันไม่อยู่วันนึง
เอาไม่ได้ผมอยู่ทุกวัน
พูดถึงอ่ะถ้าแบบติดงานนะอะไรเงี้ยเข้ามาฟาร์มไม่ได้วันนี้โอเคได้แจ้งให้น้องไอ้ที่คนที่มันไอ้นี่บัญชีรู้
ครับผม
แค่นั้นครับก็ไม่มีอะไรเลย
ครับ
ไอ้หนักอะมันไม่หนักอะไรตอนเนี้ยมันหนักแค่ตอนจะตีเหรียญเข้านี่แหละ
ครับผมคือคือทุกวันนี้คือตีเพื่อเก็บเหรียญอย่างเดียวใช่ไหม
แล้วทำไงดีเนี่ย
คือผมมองว่ามันกลายเป็นแบบการตีอาวุธ
เธอเขาต้องเอารถคืนให้สอง
ตีเพื่อเอาเหรียญดำทุกวันนี้ว่า
ไม่ได้ยินด้วยอ่ะ
เหรียญแก๊งสิเหรียญแก๊งคือมันไปหนักไอ้ตรงเหรียญแก๊งไอ้ตรงแบบสล็อตยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดอ่ะ
อ๋อมันใช้เยอะนะครับ
ใช่คนนึงอะตีไปเลยล้าน
โอ้ต่อคนนี่นะครับ
ต่อคนอ่ะยี่สิบหกถึงสามสิบอ่ะห้าคนก็สิบสามก็ห้าล้านอ่ะ
ผมมีอยู่ในตัวยิงมีแสนเดียวนี่ตอนนี้
มันยังยังเหลือเวลาอยู่อีกนาน
ผมอ่ะอ่าเอเจมลองบอกผมคร่าวๆได้ไหมว่าผมหลักๆแล้วผมต้องควรมีอะไรบ้างครับตอนนี้ตังค์ใช่ไหมครับ
อย่าง
ที่แบบว่าอาสล็อตอะ
เอาแบบว่า
อ่ะแบบคนฟาร์มธรรมดาเพิ่มสล็อตอะ
เงินก็ต้องมี
ครับ
เอาเอางี้ดีกว่าเอาพูดว่าเอาพูดกันง่ายๆเลยนะสมมุติ ก็ว่าตีเหรียญแก๊งเอง สมมตินะ
เสียงมันยังค้างในหูกูอยู่เลย
ก็เอาตีเหรียญแก๊งเอง
สนุกดี
สมมติว่าเข้าคนที่ยี่สิบหกหรือยี่สิบเจ็ดหรือยี่สิบแปดไม่รู้ แต่ตีเหรียญแก๊งมาเอง มัน
พี่แต่เสียง
กระว่าอาจจะดวงดี ตีไม่ไม่แตกเลยมันก็อาจจะแบบ
เสียงมันดูแบบ
ไม่หมดเยอะแหละก็อันนี้ก็เจ็ดแปดแสน
เสียงมันดูหล่อๆ
ครับผมแต่แน่ๆละห้าแสนเลยขึ้นไปแน่นอนใช่ไหมครับ
ขึ้นขึ้นเลยแน่นอน แต่ถ้าสมมติกระเหว่าตีเหรียญเองปั๊บกระเหว่ายังไม่มีอาวุธ ถึงวันนั้นแก๊งอาจจะตีให้เพราะเหลือแค่ร้อยยี่สิบจุดถูกไหม
ครับครับครับ
อ่านั่นแหละก็ประมาณนั้น
อืมครับผม
เฮ้ยว่าไอ้สองไอ้ไก่โจ๊กอะไรมันก็แบบอยากให้อยู่อยากอยากให้อยู่มันก็มาพูดหลายรอบแล้ว
ครับเอองั้นผมผมผมขอถามนิดนึงมันมันมีมีมีรูปภาพไหมครับ
รูปภาพยังไง
ตารางตารางของการเพิ่มสมาชิกแก๊งผมจะได้แบบไปฟาร์มมาว่ามันใช้อะไรบ้างอะไรบ้างครับ
ไอไอเหรียญแก๊งเหรอ
ใช่ใช่ครับใช่ใช่ใช่
เหรียญแก๊งเหรียญแก๊งหนึ่งเหรียญนะจะบอกเลยว่าใช้เงินหนึ่งหมื่นเงินเขียวหนึ่งหมื่นเงินแดงหนึ่งหมื่นของไม่ต้องหาหาแค่ตังค์พอพวกเหรียญเหล็กเดี๋ยวจัดการให้
รูปได้ยังรูปได้ยัง
อะไรมันนะครับเงิน
สวัสดีฮะ
มัน
สวัสดีค่ะ
หลักๆเลยนะมันใช้เงินหนึ่งหมื่นเงินแดงหนึ่งหมื่นเงินเขียวหนึ่งหมื่น
เดี๋ยวยืมรถไปไปไปเข้าวงร้านเสื้อผ้าแบบ
เงิน
ไม่
เหรียญ copper อะไรพวกนี้ไม่ต้องหาเดี๋ยวจัดการให้
โอ้โห
แล้วก็เหล็กเดี๋ยวหาให้
โอ้โหมันผมเหล็กผม
น้องหมวยจกปูนกัน
ไม่ไม่ต้องเลย
ไม่
เอาแค่เงินอย่างเดียว
ไปแล้ว
เงินเขียวอย่างละหมื่นอันนี้คือหนึ่งเหรียญนะแล้วนับไปดิ
ครับผม
ตีไปเลยว่า
ผมจะติด
ตีไปเลยว่ามันประมาณเกือบสามสิบเหรียญอะแต่มันมีโอกาสแตกยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ต่อเหรียญ
ครับผม
แต่บางทีมันก็ตีติดรัวๆไม่แตกมันแล้วแต่ดวง
ครับ
ได้
มันมันใช่กี่เหรียญนะครับ
เล่าเรื่องอะไรอ่ะ
เหรียญแก๊งก็ถ้ากระเหว่าเข้าคนที่ถ้าสมมติว่าเข้าคนที่ยี่สิบเจ็ดมันก็ใช้ยี่สิบเจ็ดเหรียญไง
อ๋อเอาสามสิบก็แปลว่าคนสุดท้ายก็หนักเลยครับงั้น
แต่ถ้าถ้าสามสิบเหรียญก็เพิ่มอีกแค่สามเหรียญ
ครับครับ
เอ้ยจี้
ว่าไง
ยากอะไรเดี๋ยวไอ้โจ๊กมึงช่วยใช่ไหมมึงช่วยกระเหว่าใช่ไหม
ช่วยอะไร
เอาไอ้เหี้ยช่วยตีตีเหรียญแก๊งไง
ทุกวันนี้หาเงินแดงจากไหนมีพันสองเนี่ย
มันมันอัตราเอาอัตราเงินแดงมันหนึ่งต่อหนึ่งครับ
เอาง่ายอาหารจากเงินเขียวไว้เงินแดงอ่ะมันหาซื้อได้
พี่
เจม
ว่าไงพี่
ใครเคาะประตูวะไม่
เพนเหลือว่ะเอาป่ะ
เหลืออะไรพี่
แปดสิบ
เฮียแม่งหวานกันเหลือเกินกูอยากเตะหน้าแม่งไหวจี้
เออ
ไอ้หวัง
ตอนนี้อยู่แลนแลน
เออใช่ไหมมึงคิดเหมือนกูไหม
มากุญแจมามามากุญแจดิมันจะได้
เดี๋ยวมันก็แดกย่าต่อไอ้คนนั้นอ่ะไอ้ผู้หญิงคนนั้น
กดตังค์มาด้วยนะสองแสน
จากที่ที่กูฟังจากสำนวนการพูดและกูว่าได้ชัดเลย
เราถามเนี่ยครับมันมันใช้กันแตกได้ไหมครับ
กันแตก
ร่วงไม่ได้
กันแตกไม่ได้ครับไม่ได้คือเหรียญน่ะ
ไม่ได้
เหรียญนะบอกเลยเหรียญหนึ่งอ่ะมีมูลค่ามัน สองสามหมื่นอ่ะ ถ้าแตกถ้าแตกก็คือสามหมื่นหายไปเลย คิดง่ายๆเลย ไม่ถึงหรอกประมาณสองหมื่นกว่าๆแต่เราตีไปเลยสามหมื่นถ้าแตกก็ หายไปเลยตีตีไปเลยอ่ะ
ครับแล้วคือผมต้องเอาให้ครบ ยี่สิบเจ็ดเหรียญ
เนี่ยต้องเก็บเบิกใหม่
จะโบเป็นไงบ้างวะ
หาเป็นเงินไว้ก่อนก็ได้หรือไม่ก็ตีเหรียญไปเรื่อยๆก็ตีไปเรื่อยๆเลยตีเหรียญไปเรื่อยๆเลยตีวันละเหรียญสองเหรียญก็ได้แล้วแต่
จะมาไป
ครับครับ
เนี่ย
ไปไหนไปตกปลาหรือเปล่าซื้อของมาแล้วนะจะบอกให้
โอเคครับผมโอเคครับ
ยังไม่มีเดือนเลย
เดี๋ยวอาวุธเดี๋ยว
หลัก
เอาไงดีว่า
หลักๆเงินแดงหมื่นหนึ่งแล้วผมผมอยากรู้อัตรามันนะครับอัตรามันเท่าไหร่นะครับ ยังยังเป็นหนึ่งต่อหนึ่งอยู่ไหมครับ
เงินแดงหนึ่งต่อหนึ่งครับรับหนึ่งต่อหนึ่งไปเลย
อืมครับผม โอเคครับคุณคุณคุณเจครับผมขอบคุณมากครับ
นั่นแหละ
ปักกะวาว
สวัสดีครับคุณผู้หญิง
สวัสดีครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอคุยกับอาสองกันด้วยครับ
โอเคนั่นแหละ
ครับผม
ลองคุยกับลองคุยกับมันดูนี่ก็อยากให้มาอยู่
มาอยู่ด้วยกัน
ขออย่างเดียวเลยไม่ขออะไรเลยแบบ ถ้าวันไหนไม่ว่างอะไรอย่างเงี้ยก็บอกแต่ จริงๆอ่ะไอเวลาเวลาปกติอ่ะไม่อยู่ก็ไม่เป็นไรหรอกแต่แบบ เวลา peak time อ่ะก็คือ Cameron อ่ะหนึ่งทุ่มถึงเที่ยงคืนอยู่แล้ว
ครับ
เวลา story แบบถ้าสมมติมี story มาเราเวลาที่เราจะเล่นก็ประมาณนี้อยู่แล้วหลังหลังนั้นไปอ่ะถ้าเราแบบไม่เจอเราก็นอนแค่นั้น
เออได้ครับผมได้ครับ
ใช่แต่เวลาแบบ peak time เงี้ยทุ่มถึงเที่ยงคืนเราเล่นเล่นเต็มที่อยู่แล้ว
ครับ โอเคครับผมเจขอบคุณมากครับ
ครับ
ครับผม